แต่รู้แล้วว่ามีกันและกันรู้แล้ว
ขอบคุณมากครับ อ่ะ
อ่ะ
เอ๊ะ คู่นี้ทำไมมาหลังเรา
เอา
วันนี้
วันนี้
เราอยู่ในรายการช่วงเอาคืนนะครับ
เอาคืนนะคะ
เมื่อวานโดนมาเยอะ
ต้นสำหรับทุกคนที่มาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้นะคะอ่ะเชิญรับรางวัลก่อนเลยนะคะ
นั่น กลับได้ก่อนเลย
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
งานนี้
LookPong LookPong เราเป็นพี่น้องที่อยู่ห่างไกลกัน
อ่า
อ่า
คนหนึ่งอยู่อเมริกา คนหนึ่งอยู่เมืองไทยอ่า
เดี๋ยวพี่นัท อย่าเข้าใกล้มิวเดี๋ยวเดี๋ยวมดกัดเข้าใกล้เยอะเดี๋ยวมดกัด นี่นี่
เอาละ
ที่เราร้องเพลงนี้ไม่ใช่อะไรเพื่อเป็นการไขข้อข้องใจไงฮะอ่าเพราะเราได้ยินข่าวมาว่า
อ่ะ อ๋อ
ว่าอย่าลืมเล่าสู่กันฟังระหว่างสองคนกันและกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่กับทุกๆคน
อ่า
อ๋อ
ว่าต้นกำลังงอนพี่นัทอยู่นะฮะ
เอ้า
ข่าวนี้นะฮะไม่รู้ใครบอกมาเหมือนกันก็เลยร้องเพลงนี้ซะเลยจะได้รู้ว่าความ
ตอนกำลังรักรักพี่นัท
พี่นัทหนู
จริง
อยู่
หนูไม่ได้พูดนะเพลง
เราก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
รู้สึกว่า
ไม่มีนะครับ
อ่า
อันนี้พวกเราไม่เกี่ยว
หนูไม่ได้พูดนะ เขาพูดกันเองจัด
ไม่มีงอนไม่มีโกรธ
เออไม่มี
กันเอง
ไม่มีอะไรกัน
งอนอะไรนะฮะ
อ่า
ทั้งนั้น
อย่าคิดมาก
โอเคครับ
ไม่แต่เพลงนี้ก็ตั้งใจจะให้ทุกคนนะครับ
นะครับ
เพราะว่า
ใช่ครับ
ปีหน้าที่จะมาถึงเนี่ย บางคนก็อาจจะต้องไปยุ่งกับงานต้องทำโน่นทำนี่อาจจะไม่มีเวลามาติดตามเรามากนัก
อ่า ยังไงก็อย่าลืมเหล้ากับโซดานะฮะ
เออ
ไม่ใช่
จะพูดซึ้งๆเสียหมด
โอเคโอเคซึ้งซึ้งอ่ะซึ้งซึ้งอ่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนนะครับ
ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
นี่สับขาหลอกใช่ไหม
เห็นไหม
สับขาหลอก
อย่าลืม
อ่ะซึ้งซึ้งซึ้งช่วงซึ้ง
เล่า เล่าสารทุกข์สุขดิบให้พวกเราฟังนะครับ เพราะพวกเราก็
ใช่ครับ
พี่นัทเล่าให้หนูฟังบ้างก็ได้นะพี่นะ
อยากจะติดตามทุกคนเรื่อยไป
นะเล่าให้หนูฟังบ้าง
ใครมีปัญหาเดือดร้อนอะไรไม่สบายใจอะไรบอกพวกเราได้นะครับยกเว้นเรื่องสตางค์นะครับ
นอกจาก
เรื่องเงิน
เรื่องเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครใช่ไหมครับต้น
อ่ะ ใช่ครับแต่บอกพี่นัทได้ครับพี่นัท
แต่เรื่อง เรื่องเรื่อง
อ๋อคือคือเรื่องเงินเนี่ยไม่เข้าใครออกใครแต่ว่าคุยกันสองคนได้ใช่ไหม
โอเคโอเคเรากำลังซึ้งอยู่
อ้าวเป็น
ซึ้งอยู่
พี่น้องกันทำไมจะยืมเงินกันไม่ได้อ่ะ
ผิดหมด
ขอบคุณมากนะคะที่จัดคิวให้ให้เราต่อเขานะคะจากเมื่อวานนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิด
อ้าว โอเค อ่ะ ไม่เป็นไรเรายอม
ความซึ้ง
ขึ้น
เรายอม
เมื่อวานนี้
หายหมด
เพราะไงเราก็สู้ inner สองคู่นี้ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
โอ้
เพลงอะไรเนี่ยเพลงอะไร
เพลงอะไร
โอ้โห
อะไรพี่
ยิ่งกว่าเพลงของเราอีกไปฟังกันเองเลย
ฟังแพ้ยอมแพ้
ก็ฟังเพลงสบายๆบ้างนะคะ
สบายสบายนะครับ ช่วยกันร้องได้นะครับเพลงนี้
ตอบใจตัวเอง เธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดู ในความทรงจำเก็บไว้ ต่างคนมีทางต้องเดิน ต่างมีเวลาต้องไกล บางคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไป อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า ยังมีใจถึงกัน จึงโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรงในวัน ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจซึ่งกันจนเต็ม โอ้โห ไอมิวร้องไม่ออกเลยครับ Lookpomg ลองดู ในความทรงจำเก็บไว้ ต่างคนมีทางต้องเดิน แต่มีเวลาต้องไป หนึ่งคนยังคงคอยไป ยังคงคอยไปอย่างนั้น อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากจะมีใจถึงกัน จึงโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรงไม่วัน ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจซึ่งกันจนเต็ม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ช่วยกันร้องนะครับอ่ะ ต่อเติมแรงใจและท้อ แบ่งปันในยามทุกตรงไม่วัน
ใช่เหรอ
ต่างคนเติมใจให้กัน
ใช่
เติมใจซึ่งกันจนเต็ม
ขอบคุณค่ะ
ต่างคนเติมใจซึ่งกันเติมใจให้กันจนเต็ม
แล้วมาแซวเรา
Lookpomg ทำไม
มาแซวเราบอกว่าเขิน
ไม่ไม่
ตัวเองร้องผิดขนาดนี้เขินใช่ไหม
ก็ Lookpomg สวยขนาดนี้เบลไม่เขินได้ไง โอ้โห ความจริงนะไม่น่าทักเลยอ่ะเราอุตส่าห์ผ่านไปแล้วนะ Lookpomg เห็นไหมพี่เขายังตามน้ำอยู่เลย <laughs> ไม่งั้นความจริงไม่จบนะครับเพลงนี้เลยไปเรื่อย
ใครอยากได้บ้างคะสองตัวนี้
ๆใครอยากได้บ้างครับ อะไรนะครับ
โอ้ยคนอยากได้มากมายขนาดนี้ให้ไม่ถูกเลยอ่ะ
ไหน เดี๋ยวเราเช็คเสียงกันครับว่าฝั่งไหนเสียงดังกันเราจะให้ฝั่งนั้นนะครับ เดี๋ยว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 ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับเอานะครับเดี๋ยวขอรวบฝั่งนี้นะครับอ่าหนึ่งสองสาม อันนี้เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ Lookpomg เป็นคนตัดสินนะครับ
อาเทสอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม เอ๊ยยังไงดี
ทำไมมันพอๆกันล่ะ
ฮะ
เอางี้แล้วกัน คนละฝั่งแล้วกันนะ
คนละฝั่งได้ได้
อ่ะ รับนะคะ โอ้โหตัวไหนดีเนี่ย
เอานะครับรับนะครับ
รับนะคะ
รับไงดี <laughs> อ่ะ เอ้ย
ดีใจด้วยนะคะ
โอ้โหขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะไปรอลุ้นคู่ต่อไปกันดีกว่านะคะ
ขอบคุณครับ
ว่าจะเป็นใครนะคะ
เป็นคู่อะไรครับ
ฮะ โอเคค่ะไป
ไปบ๊ายบายครับ